มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผลตรวจบีม ปภังกร จากกรณีข่าวการจากไปของนักแสดงวัยรุ่นบีม ปภังกร ที่มีชื่อเสียงจากซีรีส์เรื่องเคว้งนะคะ ที่ได้ออกอากาศทาง Netflix ค่ะ โดยมีรายงานว่านักแสดงหนุ่มนอนหลับ ทางครอบครัวเองพยายามปลุกแล้วแต่ว่าไม่ตื่น จึงได้นำตัวส่งยังโรงพยาบาล และพยายามกู้ชีพแต่ว่าไม่เป็นผลค่ะ โดยหากย้อนกลับไปโพสต์สุดท้ายใน ไอ จี ของนักแสดงคนดังกล่าว ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า หนึ่งร้อย ประเด็นก็คือภาวะคล้ายๆกันนี้เกิดจากคนไทยปีหนึ่งก็เกิดขึ้นอยู่เยอะนะคะ ทางการแพทย์จะเรียกว่า บลูกาดาซินโดรม มักพบในชายวัยทำงานอายุช่วง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี อาการก็คือจู่ๆจะเกิดการเต้นของหัวใจห้องล่างแบบผิดปกติ ซึ่งอาจเกิดขึ้นจากตัวกระตุ้นบางอย่าง เช่นเป็นไข้ไม่สบาย เกลือแร่ผิดปกติ ที่น่ากลัวก็คือคนที่เป็นภาวะนี้ส่วนมาก ไม่มีอาการอะไรนำมาก่อน จู่ๆก็เกิดอาการนี้ อาการที่สงสัย ลองดูในภาพข้างล่าง ถ้ามีใครในครอบครัวหรือว่าเครือญาติที่มีประวัติในครอบครัวแล้ว และมีความเสี่ยงที่อาจจะมีภาวะนี้แฝงอยู่ได้ ควรพบแพทย์เพื่อตรวจโดยละเอียดนะคะ ล่าสุดมีรายงานความคืบหน้าเรื่องผลตรวจของบีม ปภังกร ต้องใช้เวลา สาม สัปดาห์จึงจะรู้ผลที่ชัดเจน ด้านครอบครัวนะคะจะทำการจัดพิธีรดน้ำในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกห้า เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ วัดเทพลีลาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ